สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมตี๋โน้ตกับใบโพธิ์โอสถนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นแก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนถูกใจ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไหนใครไม่เคยเป็นแผลบ้างครับ ผมเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนก็เคยเป็นแผล จะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน แต่จะมีใครสักกี่คนที่อยากให้เกิดแผลเป็น แผลเป็นคือสิ่งที่หลงเหลือหลังกระบวนการรักษาแผลของร่างกาย ซึ่งกระบวนการรักษาแผลของร่างกายประกอบไปด้วย 3 ระยะ ระยะที่ 1 คือระยะอักเสบ ระยะที่ 2 คือระยะการสร้างเนื้อเยื่อ และระยะที่ 3 คือระยะหลังแผลปิดสนิทและปรับโครงสร้าง แผลเป็นเกิดจากกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ซึ่งแผลเป็นแบ่งหลักๆออกเป็นได้ 2 ประเภท ก็คือ hypertrophic scar ก็คือมีลักษณะคันแดง บริเวณที่เป็นแผลเป็น แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือแผลเป็นคีลอยด์ซึ่งมีลักษณะนูนคันและแดงและเจ็บนะครับ แล้วก็มีลักษณะการลามออกไปจากพื้นแผลเดิมสำหรับคลิปนี้มุ่งหมายให้รักษาแผลเป็นขนาดเล็กนะครับสำหรับแผลเป็นขนาดใหญ่หรือแผลเป็นคีลอยด์แนะนำให้ไปพบแพทย์ผิวหนังนะครับ
การรักษาแผลเป็นที่ดีที่สุดคือการดูแลรักษาแผลตั้งแต่เริ่มแรก การล้างทำความสะอาดแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อ การดูแลให้ความชุ่มชื้นกับแผล และการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงแสงแดดสำหรับผลิตภัณฑ์รักษาแผลเป็น ซึ่งหาเองได้ตามร้านยา ซึ่งผมจะขอแนะนำทางเลือกหลักสำหรับรักษาแผลเป็นก่อนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ผมขอแนะนำในการรักษาแผลเป็นก็คือแผ่นซิลิโคน ซึ่งขอเป็นทางเลือกแรกสำหรับป้องกันและรักษาแผลเป็น แผ่นซิลิโคน ให้เริ่มใช้ตั้งแต่แผลเริ่มปิดสนิท สามารถตัดให้มีขนาดพอดีกับขนาดแผล แปะบนแผลอย่างน้อย 12 ชั่วโมง หรือทิ้งไว้ทั้งวัน ยิ่งแปะนานเท่าไหร่ยิ่งดี ควรล้างทำความสะอาด แผ่นซิลิโคนอย่างน้อยวันละ1ครั้ง ด้วยน้ำและสบู่อ่อนแล้วเช็ดให้แห้ง แผ่นซิลิโคน 1 แผ่นสามารถใช้ได้นาน 2-4 สัปดาห์ สามารถใช้ต่อเนื่องได้นานหลายเดือนตามความจำเป็น แต่มีข้อเสียคือราคาค่อนข้างสูง
เจลซิลิโคนสามารถใช้แทนแผ่นแปะในบริเวณที่ไม่สามารถแปะได้เช่นใบหน้า ข้อต่อหรือว่ามือ ทาเช้าเย็นวันละ2 ครั้ง ประสิทธิภาพเช่นเดียวกับแผ่นแปะซิลิโคน แต่เพิ่มความสะดวกในการใช้มากกว่า แต่มีข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน เทปปิดแผลจะช่วยเพิ่มแรงกดทับบนแผลเป็น ลดโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้แผลเป็นนูนและหนาขึ้น นิยมใช้เป็นทางเลือกแรกสำหรับแผลไฟไหม้ การนวดบริเวณแผลเป็น จะช่วยทำให้เนื้อเยื่อนุ่มและแบนราบมากขึ้น เพราะโดยปกติเนื้อเยื่อแผลเป็นจะแข็งและนูน การนวดแนะนำให้ใช้ร่วมกับครีมบำรุงผิว เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่า แผ่นแปะซิลิโคนหรือซิลิโคนเจลมีราคาค่อนข้างสูง เพื่อนๆอาจใช้ผลิตภัณฑ์ทางเลือกรองดังต่อไปนี้ แต่ในแง่ของผลการรักษาตาม Clinical Trial ยังมีความหลากหลายอยู่นะครับสำหรับตัวแรกก็คือสารสกัดจากหัวหอม หรือที่เราเรียกกันว่า Allium cepa นะครับ มีสารประกอบกลุ่มฟลาโวนอยด์นะครับ ที่ให้ฤทธิ์ antioxidant กับ anti-inflammatory นะครับ ทาหลังจากแผลปิดสนิทดีแล้ว ทาวันละ3ครั้ง ตัวต่อไปก็คือวิตามิน E นะครับ ซึ่งให้ฤทธิ์เป็น antioxidant กับ anti-inflammatory เช่นเดียวกัน ตัวต่อไปคือว่านหางจระเข้หรือที่เราเรียกกันว่าอะโลเวล่านะครับ มักใช้กับแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ลดโอกาสในเรื่องของแผลเป็นนูนนะครับ มักใช้ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์อื่นๆมากกว่าใช้เดี่ยวๆ และตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือสารสกัดจากใบบัวบก หรือที่เราเรียกกันว่าโกตูโคล่านะครับ มีการนำมาใช้รักษาแผลเป็นมานานแล้วนะครับ ช่วยกระตุ้นให้แผลหายเร็วขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม การศึกษาในมนุษย์ยังมีไม่มากนัก และการลดการเกิดแผลเป็นยังไม่ดีนักนะครับ โดยสรุปการรักษาแผลเป็นนะครับ การรักษาแผลเป็นที่ดีที่สุดนะก็คือการดูแลรักษาแผลอย่างเหมาะสมตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ สำหรับทางเลือกหลักนะครับ ที่แนะนำให้ใช้ก็คือใช้แผ่นแปะซิลิโคนหรือซิลิโคนเจลนะครับ การใช้เทปปิดแผลนะครับ การนวดด้วยครีมบำรุงผิวนะครับ และถ้าเพื่อนๆใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วไม่ดีขึ้นนะครับ แนะนำให้ไปพบแพทย์ผิวหนังครับ ก็จบเนื้อหาดีๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าถูกใจช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ